พรุ่งนี้จะมีพิธีเผาศพลุงเอียด อาตมาจะให้เณรช่วยสวดมนต์ในงาน เสียงของพระมหานพ พระพี่เลี้ยงของก้องดังขึ้น เณรก้องพยักหน้า แม้จะยังรู้สึกอึดอัดแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ ขณะนั้นเอง ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเข้ามาในศาลาวัดโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย เปลวเทียนไหววูบจนเกือบดับ เณรก้องรู้สึกเสียวสันหลังวาบ หางตาเหลือบเห็นเงาเลือนรางอยู่ตรงประตู แต่พอหันไปมองกลับไม่พบอะไร ตกดึก เณรก้องกลับกุฏิของตัวเอง เขาพยายามข่มตาหลับ แต่แล้วเสียงแปลกๆ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันชัดเจนกว่าก่อนหน้านี้ คล้ายเสียงคนลากเท้าอยู่บนพื้นไม้หน้ากุฏิ ก้องกลืนน้ำลายฝืดคอ เขารวบรวมความกล้าแล้วลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง มองออกไปยังระเบียงกุฏิ ใต้แสงจันทร์สลัวๆ เขาเห็นบางสิ่งยืนอยู่ที่ทางเดินหน้ากุฏิ มันเป็นเงาสูงชะลูด ร่างซีดเซียว ดวงตากลมโบ เณรก้องชะวาบไปทั้งร่าง ก่อนที่สิ่งนั้นจะขยับเข้ามาใกล้ช้าๆ พร้อมเสียงแหบแห้งกระซิบว่า